รู้โต มาฮอดมื้อนี้หน้าที่ของน้องก็คือฮักเขา สถานะเดิมๆสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดน อดีตฮักสองเฮามันกลายย้ำเมา ในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคน ให้อดสาเอาความเก่ามาเว้าดอก แฟนสิมาพอ เศร้าน้อง
มาครับวันนี้ก็จะพาชมอีกชุดลูกค้านัดรับในเช้าครับชุดนี้ลูกค้าก็ซื้อไปเครื่องเล่นครับเครื่องเล่นของเล่นตามงานกาชาดตามงานจังหวัดงานยิ้วจังหวัดต่างๆครับผมครับวันนี้ก็จัดชุด 4x4 ครับ 4x4 ชุดนี้ไม่ธรรมดาครับเบส21 นิ้วเลยนะครับผมถือว่าเป็นชุดที่ขาโหดครับ power แล้วก็จัดให้ตัวแรงทั้งหมดเพราะว่าเครื่องเสียงชุดเนี้ย ไปอยู่ที่โล่งแจ้งครับแล้วก็คู่แข่งเยอะแน่นอนครับสำหรับงานกาชาดแต่ละปีครับไม่ว่าเป็นดนตรีหมอลำหนังหรือบูธข้างๆครับเปิดแรงใส่ครับวันนี้แล้วก็จะมี 902 ครับขับเสียงเบส21 นิ้วข้างละ 2 ดอก 502 ครับผมก็ใช้ขับกลางฝั่งละ 2 ดอก มีคอร์สไม่ลอยปลั๊กไฟ ครบทุกอย่างครับผม mix ก็จัดให้ 8 ช่องไปเลยครับผมเบสก็เป็นดอกเอกซาวครับกลางก็เป็นดอกซาวแท็ก EV ครับผมตัวเนี้ยถือว่าหนึ่งตัวที่แนะนำครับพร้อมด้วยสายลำโพงครับชุด rack ครบในตัวครับไปฟังเสียงครับผม
อ้ายคือมีความฝันที่อาจไกลเกินตัวแต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเห็นได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปน้ำกัน
ไอ้เคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่ แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันว่าอยากสิไปเบิ่งเอกสาวสักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกสาวอยากมีเครื่องเสียงเอกสาวอยากไปเบิ่งอูเอกสาวอยากสิไปชัยภูมิไอ้สิเฮ็ดให้มันได้ถึงมันสิยังห่างไกลสร้างรถแห่ขึ้นบักใหญ่ความฝันไอ้คือเอกสาว
เอกสาวมาแล้วพี่น้องเอกสาวมาแล้ว
เอกสาวครับผม